إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ มีหน้าที่อยู่ประการหนึ่ง ซึ่งเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญและเป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนพึงจะต้องระวังและจะต้องเอาใจใส่และจะต้องรักษาหน้าที่ประการนี้ นั่นก็คือความเป็นพี่น้องร่วมศาสนานั่นคือสายสัมพันธ์อันดีงามในระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันเพราะนี่คือสายสัมพันธ์นี่คือความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและนี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความรักใคร่ปรองดองและความแน่นแฟ้นกันมากที่สุดโดยเหตุนี้ศาสนาจึงได้เตือนพวกเราให้พวกเราระวังจากทุกๆหนทางจากทุกๆสิ่งที่มันจะทำลายสายสัมพันธ์อันดีงามในระหว่างพี่น้องจนกระทั่งว่าความสัมพันธ์อันดีงามในระหว่างพี่น้องมุสลิมนั้นไม่หลงเหลืออัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะอัลลอฮฺบอกแท้ที่จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นพวกเขาเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องร่วมศาสนาเป็นพี่น้องร่วมการมีอีหม่านที่เหมือนกันฉะนั้นจะมีสายสัมพันธ์ใดจะมีความสัมพันธ์ใดที่มันจะยิ่งใหญ่และจะแน่นแฟ้นยิ่งไปกว่าการที่พวกเขามีอีหม่านที่เหมือนกันท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับโดยเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้เตือนบ่าวของพระองค์ให้พวกเขาระวังการกระทำสิ่งต่างๆที่มันจะทำลายความสัมพันธ์ในระหว่างความเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเตือนเอาไว้หลังจากที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ในสุเราะห์อัลฮุจุรอตว่าแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ถัดมาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุจตะนิบูกะซีรัมมินัซซัน อัลลอฮฺบอกโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย สู่เจ้าทั้งหลายจงระวังส่วนมากจากการคิดเอาเองอินนะบะอฎซันนิอิสมุนเพราะแท้ที่จริงในบางส่วนของการคิดเอาเองนั้นมันเป็นบาปฉะนั้นความผิดที่มาจากการคิดเอาเองนั้นหมายถึงอะไรพี่น้องนั่นหมายถึงการที่เรานั้นคิดร้ายกับพี่น้องของเราเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเกิดการคิดร้ายกับพี่น้องของเราเมื่อใด สิ่งที่เลวร้ายและบั้นปลายอันเลวร้ายมันจะตามมาหลังจากนั้น และเมื่อเกิดสิ่งต่างๆเหล่านั้นความสัมพันธ์อันดีงามความเป็นพี่น้องกันมันจะอ่อนแอลงจนกระทั่งว่ามันแทบจะไม่เหลือสิ่งใดฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับการคิดร้ายต่อพี่น้องมุสลิมหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงเมื่อใดก็ตามที่เราเกิดการสงสัยพี่น้องของเราโดยที่เราไม่มีหลักฐานเช่นเราได้ยินคนคนหนึ่งพูดถึงพี่น้องของเราในแง่ไม่ดีเราได้ยินคนคนหนึ่งเห็นพี่น้องของเรากระทำเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราได้ฟังมาจากคนอีกคนหนึ่งแต่เรากลับเชื่อคนคนนั้นโดยที่เราไม่มีหลักฐาน และสิ่งที่เราได้ยินมา ทำให้เราเกิดความคิด และเกิดความสงสัยกับพี่น้องของเราจนกระทั่งมันนำไปสู่การกล่าวหาและให้ร้ายป้ายสีและสุดท้ายมันก็นำมาซึ่งการตัดขาดตัดสัมพันธ์และสร้างความเป็นศัตรูกันให้เกิดขึ้นในสังคมโดยนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือการคิดร้ายต่อพี่น้องมุสลิมและนี่คือสิ่งที่มันจะทำลายพวกเราทำลายสังคมของพวกเราตราบใดก็ตามที่พวกเราไม่ระวังและไม่ออกห่างจากการกระทำเหล่านั้นสิ่งที่เลวร้ายที่มันตามมาจะไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงความเลวร้ายของมันได้นอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับกี่มากน้อยแล้วครับพี่น้อง สายสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยามันขาดสะบั้นลง ความเป็นพี่น้องของคนสองคนที่เขารักใคร่กัน มันขาดลงมันพังลงเพราะอะไรพี่น้องเพราะการที่พวกเราคิดร้ายต่อกันและการที่พวกเราคิดร้ายต่อกันท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับ มันเริ่มจากการปลักปลำมันเริ่มจากการคิดถึงเขาในสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ชัยฏอนมันคอยกระซิบกระซาบ ชัยฏอนไม่ได้มีแค่ยินอย่างเดียวแต่ชัยฏอนมีทั้งยินและมีทั้งมนุษย์เพราะเมื่อใดก็ตามที่พวกมันกระซิบกระซาบในหัวใจของเราแล้วเราก็จะเกิดความคิดจะเกิดการให้ร้ายป้ายสีกล่าวหาโดยปราศจากหลักฐานและนี่แหละคือสิ่งที่มุสลิมทุกคนคนที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องระวังและจะต้องออกห่างจากสิ่งนี้เพราะถ้าหากว่าเราไม่ออกห่างจากสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้แหละท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับมันจะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินถ้อยคำหนึ่งคำใดมาจากพี่น้องของเราและมันทำให้หัวใจของเรานั้นเกิดการคิดในแง่ร้ายต่อพี่น้องของเราให้เราพยายามมองถึงสิ่งที่เราได้ยินและสิ่งที่เรามองเห็นว่าพี่น้องของเราคงจะมีเหตุผลที่ดีด้วยเหตุนี้ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าลาตะซุนนันนะบิกะลิมะตินคอรจัตมินมุสลิมชัรรอเจ้าอย่าได้คิดเป็นอันขาดสิ่งใดก็ตามถ้อยคำใดก็ตามที่มันหลุดออกมาจากปากพี่น้องมุสลิมหากว่าคนคนนั้นเป็นพี่น้องของเจ้าเป็นคนที่มีอีมานสิ่งใดที่เจ้าได้ยินอย่าได้คิด ต่อสิ่งนั้นในแง่ไม่ดีว่าอันตะตะซิดูละฮาฟิลค็อยริมะฮมะลาตราบใดที่เรายังพอมีหนทางที่จะคิดว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เรามองเห็นมันอาจจะ มีมุมมองที่ดีในสิ่งที่เราไม่รู้เพราะอะไรพี่น้องเพราะถ้าหากว่าเราพยายามที่จะคิดดีกับเขามองในแง่ดีกับเขานั่นแปลว่าเราจะปลอดภัยจากความเลวร้ายและพี่น้องของเราก็จะปลอดภัยจากความชั่วร้ายของเราโดยที่ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนซีรีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าอิซาบะละกะอันอะคีกะชัยอุนเมื่อไรก็ตามที่ท่านได้รู้เรื่องราวของพี่น้องของท่านสักเรื่องหนึ่งหมายถึงเรื่องที่ไม่ดีฟัลตะมิสละฮูอุซรอให้ท่านจงพยายามคิดว่าพี่น้องของท่านที่ทำไปน่ะที่พูดไปน่ะเขาคงมีเหตุผลที่ดีเขาคงมีเหตุผลที่ทำให้เขาจะต้องพูดเช่นนั้นจะต้องทำเช่นนั้นฟะอิลลัมตะจิดละฮูอุซรอแต่ถ้าหากว่าท่านพยายามคิดแล้วคิดอีกมันคงจะมีเรื่องดีไม่ได้ฟะกุลละอัลละฮูอุซรอให้กล่าวว่าหวังว่าเขาคงจะมีเหตุผลที่ดีที่เขาพูดเช่นนั้นที่เขาทำเช่นนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเพราะเมื่อไรก็ตาม ที่พวกเราไม่หยุดยั้งความคิดร้ายที่มีต่อพี่น้องของเรานั่นมันจะนำมาซึ่งความเลวร้ายและความเลวร้ายอย่างแรกเลยที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นกับคนที่คิดร้ายต่อพี่น้องของเขามีหนำซ้ำในบางครั้งความคิดของเราที่มันนำพาให้เราคิดไม่ดีต่อพี่น้องของเราเนี่ยความผิดที่เราจะได้รับเนี่ยมันมากยิ่งกว่าคนที่ลงมือกระทำความผิดเสียอีกโดยเหตุนี้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่า มายะซาลุลมัสรูกุมินฮุยะตะฎันนะฮัตตายะซีรอะอซะมะมินัสซาริก ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดท่านเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านกล่าวบอกว่าคนที่ถูกขโมยเนี่ยเขายังคงคิดไปต่างๆนานาคิดว่าคนนั้นเอาคิดว่าคนนี้เอาจนกระทั่งว่าความผิดที่เขาได้รับเนี่ยมากยิ่งเสียกว่าความผิดของคนที่ลักขโมยซะอีกนั่นหมายความว่าอะไรพี่น้องนั่นหมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่เราถูกลักขโมยสิ่งของสักอย่างหนึ่งหรือมีใครละเมิดล่วงเกินทำไม่ดีต่อเราสักคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่ลงมือทำไม่ดีกับเราใครเป็นคนที่ลักขโมยของของเราแต่เรากลับพูดว่าฉันคิดว่าคนนั้นแต่ฉันคิดว่าคนนี้ฉันเคยเห็นคนนั้นอยู่ณเวลานั้นอยู่ณจุดนั้น นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าสิ่งที่เราคิดไปนั้นเราไม่มีหลักฐานและเมื่อเราคิดแล้วมันจะทำให้เรากล่าวหาเขาปลักปำเขาเกิดการนินทาเกิดการให้ร้ายเกิดการป้ายสีและสุดท้ายแล้วความผิดที่เราได้รับเราอยู่ในฐานะของผู้ที่ถูกกระทำแต่กลับกลายเป็นว่าบาปที่เราได้รับเนี่ยมันมากกว่าบาปของคนที่ลงมือกระทำความผิดซะอีกฉะนั้นนะท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อใดก็ตามที่เกิดสิ่งเหล่านี้กับชีวิตของเรา เราจะต้องทำใจให้สบายและจงรู้เถิดว่าเราจะต้องคิดในสิ่งที่ดีกับพี่น้องของเราตราบใดที่พี่น้องของเราเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธาเป็นผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เราจงพยายามมองโลกในแง่ดีเราจะต้องมองในทางกลับกันว่าหากว่าวันใดวันหนึ่งเราอยู่ในสถานะของพี่น้องของเราเราอยากจะให้คนอื่นคิดกับเราเช่นใดวันนี้เราก็จะต้องคิดกับพี่น้องของเราดังเช่นนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านบัครอิบนุอับดุลลาห์อัลมุซานีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าอิยากะมินัลกะลามมาอินอัศบตะฟีฮิลัมตุญะท่านทั้งหลายจงระวังคำพูดที่ในบางครั้งที่ท่านพูดไปแล้วมันเป็นคำพูดที่ถูกแต่สิ่งที่ท่านพูดออกไปท่านกลับไม่ได้รับการตอบแทนมิได้รับผลบุญแต่อย่างใดวะอินอัคตะตะฟีฮิอาซิมตะแต่หากว่าสิ่งที่ท่านพูดออกไปมันเป็นการพูดผิดนั่นแปลว่าท่านจะต้องรับบาปวะฮุวะซูอุฎอนนิกะบิอะคีกัลมุสลิมและนั่นก็คือการคิดร้ายที่มีต่อพี่น้องมุสลิมนั่นหมายความว่าหากว่าเราเกิดการสงสัยพี่น้องมุสลิมของเราและเราก็คิดร้ายต่อเขาแต่ถ้าหากว่าการที่เราคิดร้ายต่อคนคนหนึ่งมันตรงกับสิ่งที่เราคิดนั่นหมายความว่าเราไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆในสิ่งที่เราคิดร้ายมีหนำซ้ำอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่น้องของเรามันเกิดข้อบกพร่องและเกิดปัญหาขึ้นระหว่างคนสองคนมีหนำซ้ำเราไม่ได้รับผลบุญในการคิดร้ายของเราแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่ถูกกับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายมันจะกลายเป็นการกล่าวหามันจะกลายเป็นการให้ร้ายป้ายสีและมันจะนำมาซึ่งความเลวร้ายอีกมากมายโดยเหตุนี้เวลาที่คนคนหนึ่งเริ่มคิดร้ายกับพี่น้องของเขาสิ่งแรกประการแรกที่มันจะตามมาคือการสอดแนมการกระทำคำพูดและเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มสอดแนมเขาแล้วเราจะเริ่มนินทาเขาเราจะเริ่มให้ร้ายเขาโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอายะห์หลังจากที่พระองค์กล่าวบอกว่าผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันและพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่าและสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ดูถูกดูแคลนพี่น้องในหมู่พวกเจ้าแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวหลังจากนั้นบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงระวังการคิดร้ายต่อกันและหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้สอดแนมกันและพวกเจ้าอย่าได้นินทาและให้ร้ายกันเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นผลพวงที่ตามมาหลังจากที่เราเริ่มที่จะคิดร้ายกับพี่น้องของเราโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิยากุมวัซซันฟะอินนะฮูอักซะบุลหะดีษพวกท่านทั้งหลายจงระวังการนึกคิดเอาเองแปลว่านึกคิดโดยปราศจากหลักฐานเพราะการคิดเอาเองนั้นมันคือคำพูดที่โกหกที่สุดฉะนั้นนะท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับทั้งหลายจงระวังเถอะครับจงระวังหัวใจของท่านที่จะคิดร้ายต่อพี่น้องของท่านเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความเลวร้ายและจะเป็นการทำลายสายสัมพันธ์อันดีงามความสัมพันธ์อันดีงามในระหว่างพี่น้องร่วมศาสนาของพวกท่านเพราะเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นในสังคมเรา มันจะทำให้เกิดการแตกแยกมันจะทำให้เกิดความเป็นศัตรูกันและความบาดหมางซึ่งจะไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงความเลวร้ายที่มันจะตามมาหลังจากนั้นได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติกับพี่น้องของท่านให้เหมือนกับสิ่งที่พวกท่านอยากจะให้พวกเขาปฏิบัติกับตัวท่านเพราะนี่แหละคือลักษณะของคนที่มีอีมานมีอีมานต่ออัลลอฮ์และมีอีมานต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อ Allah سبحانه และ تعالى เถอะครับเพราะการยำเกรงต่อ Allah سبحانه และ تعالى จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะปกป้องตัวของพวกท่านให้พ้นจากความเลวร้ายทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับจะมีสิ่งใดพี่น้องที่มันจะสวยงามที่สุดในชีวิตของมุสลิมทุกคนยิ่งไปกว่าการที่เขาพยายามที่จะปรับปรุงพยายามที่จะทำให้ตัวของเขาเป็นคนที่มีจรรยามารยาทที่ดีงาม จรรยามารยาทที่ดีงามที่เป็นการปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรามีมารยาทที่ดีงามสิ่งเหล่านั้นจะนำพาพวกเราไปสู่ความสุขนำพาพวกเราไปสู่ความสบายใจและความปลอดภัยและความสงบสุขและเป็นการสร้างเสริมสร้างความรักใคร่ปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทุกคนจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับสิทธิและมารยาทที่ดีงามที่เราพึงจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องมุสลิมเพราะนั่นคือการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลเพื่อเป็นการทำให้ความสัมพันธ์อันดีงามสายสัมพันธ์ในระหว่างผู้ที่มีอีมานนั้นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะมุสลิมกับมุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามครั้งหนึ่งว่าการงานใดที่จะทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์มากที่สุดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบบอกว่าตักวัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุกนั่นก็คือการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เกรงกลัวอัลลอฮ์และการมีมารยาทที่ดีงามและเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามถึงการงานที่จะทำให้มนุษย์เข้านรกมากที่สุดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบบอกว่า อัลฟัมมุวัลฟารจนั่นหมายถึงวัลฟารจนั่นหมายถึงปากของเราหรือลิ้นของเราและการที่เราไม่รักษาอวัยวะเพศของเรานั่นเองฉะนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์และนี่คือคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้สั่งใช้พวกเราที่ได้ส่งเสริมให้พวกเรานั้นรักษาความเป็นพี่น้องร่วมศาสนารักษาความเป็นพี่น้องร่วมการมีอีมานที่เหมือนกันฉะนั้นเราพึงจะต้องระวังการที่เราจะคิดร้ายต่อพี่น้องของเรานั่นแปลว่าเมื่อไรที่เรากระทำสิ่งดังกล่าวนั่นแปลว่าเรากำลังทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์และคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเมื่อสังคมของเราไม่มีความรักใคร่ปองดองกันแล้วสังคมของเราจะเป็นสังคมที่เข้มแข็งได้อย่างไรและเมื่อเราไม่รักใคร่ปองดองไม่เข้มแข็งแล้วเมื่อไรที่เราจะรับกับความโปรดปรานและความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเราไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พวกเราเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่รักใคร่ปองดองกันให้อยู่บนศาสนาของอัลลอฮ์ให้อยู่ในแนวทางเดียวกันมีอีมานที่เหมือนกันที่ถูกต้องและสมบูรณ์ตามคำสั่งของอัลลอฮ์และตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรามีความรักใคร่ปองดองกันมากยิ่งขึ้นเพื่อที่สายสัมพันธ์อันดีงามในระหว่างพวกเราจะได้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นและเพื่อที่พวกเราจะได้รับกับความดีงามและความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.